กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ข่าวของยอสโก กาดิโอน ยอสโก กาดิโอนเดินทางถึงเมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้ว เพื่อทำการตรวจร่างกาย โดยเป๊ป กาดิโอลาได้ออกมาคอนเฟิร์มเองเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงกับเอเบไลป์ซิกเรียบร้อยแล้ว ในราคา 90 ล้านยูโร หรือ 77.5 ล้านปอนด์ และยังได้ชมว่านามสกุลของกวาดิโอนนั้นสวยงาม โดยแข้งวัย 21 ปีนะครับ ได้รับคำชมมากๆจากการลงเล่นในฟุตบอลโลก ทำผลงานได้ดีพาโครเอเชียเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่กาตาร์ นอกจากนี้ยังผ่านการคว้าแชมป์เดเอฟเบโปคาลกับไลป์ซิกถึง 2 สมัย โดยการเซ็นสัญญาของกวาดิโอนนั้น จะทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะกองหลังที่แพงที่สุดเคียงข้างแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ย้ายจากเลสเตอร์ มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 75 ล้านปอนด์ มาต่อกันที่ข่าวของเรือใบสีฟ้าอีกหนึ่งข่าวนะครับ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 ให้กับ KL Walker เพื่อจะรั้งให้เขาอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป พวกเขาเคยยื่นสัญญาใหม่ให้กับวอลเกอร์แล้วรอบหนึ่งแต่ถูกเจ้าตัวปฏิเสธ เพราะนักเตะสนใจข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิก แม้ข้อเสนอจากซิตี้นั้นจะให้เงินมากกว่าก็ตาม โดยวอลเกอร์นั้นได้สนใจย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่เดือนมิถุนาหลังไม่แฮปปี้กับโอกาสลงเล่นที่เป๊ปมอบให้ และมาต่อกันที่ข่าวของเยอรมัน สกายเยอรมันสื่อเมืองเบียร์นั้น รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกยังคงรอคอยคำตอบจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าจะตอบรับข้อเสนอ 100 ล้านยูโรสำหรับแฮร์รี่เคนหรือไม่ หลังจากมหากาฬนานหลายสัปดาห์ เสือใต้พยายามยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่ารวม add-on เกิน 100 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อแฮร์รี่เคนหอกวัย 30 ปี ต่อกันที่ข่าวร้ายของแฟนสิงห์บลู เอ็ดดี้ เอ็นคุนคู กองหน้าวัย 25 ปี ตัวความหวังใหม่ของทีมเชลซี ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 22 งานข่าวมาว่าเอ็ดดี้ เอ็นคุนคู ต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ในการรักษาอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากที่จะไม่ได้ลงเจอหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ต่อไปต่อกันที่ข่าวจากฝั่งอิตาลี ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าได้หนีบนักเตะใหม่อย่างจิโน่ อิฟานติโนเดินทางไปอุ่นเครื่องกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ไร้เงาอัมมาราบัตที่กำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยม่วงมหากาฬจะร่วมลงแข่งในรายการเซล่าครับที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ โดยมีข่าวว่ากองกลางชาวโมร็อกโกจะได้รับการเซ็นสัญญาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วๆนี้ และมีข่าวว่ากองกลางชาวโมร็อกโกนั้นได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว มาที่ข่าวของฝั่งอังกฤษกันบ้าง เชลซีได้ยื่นข้อเสนอปากเปล่าเป็นจำนวนเงิน 26 ล้านปอนด์หรือ 30 ล้านยูโรสำหรับโอลิเซ่ ส่วนค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์หรือ 40 ล้านยูโร และขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวฟุตบอลในวันนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ